ผมมาไว้หนวด หนวดที่ไว้เหมือนกับมือถือนี่ทำไมมันต้องเป็นสีแดง ผมก็งงเหมือนกัน ตอนนึกนั้นคืนนอนนั้นหลับฝัน แล้วก็ถึงอ่ะจอมมารราชินีสาวผมแดงสกิบัตสกิบัตสกิบัตแน่ แล้วก็ผมไม่รู้ว่าเกี่ยวอะไรทำไมคุณต้องหาเหตุผลว่ามันคืออะไรที่พูดไป นี่ทำไมคุณต้องไปทำไมอยากจะไป และทำไมคุณจะต้องมีความฝันชีวิตวันข้างหน้า และทำไมยังต้องไปทำไมยังมีชีวิตอยู่ไม่ไปสบาย หายทุกข์ แล้วเพราะว่าคำว่าทุกข์อยู่หน้าอย่างเลยอยู่อย่างทุกข์ไม่อาจไม่ลงจังหวะ หากว่ายังยึดแต่กับบีดและก็คำสัมผัสก็ข้ามขีดจำกัดไม่ได้หรอก อันนี้ไม่ได้หรอกแบบว่าพูดจริงในของจริง แล้วผมก็บอกว่าแรปแก่นแท้แรปต้นกำเนิดของแท้แล้วเนี่ยก็พลังเหมือนกับไททันต้นกำเนิด ระวังไว้เถิด เหมือนกับเอเลนแต่ผมจะทำลายแรปไทยสร้างใหม่ คำผมให้มันสดใสระวังจะผมไม่ให้คุณเกิด ถ้าไม่พอใจ ปล่อยไปฉันก็นำไปคิดเลยเอาไปคิดเดินมาเป็นไรมันก็มาได้คิดเลยเอาไปคิดเดินมาเป็นไงฉันเลยเอาไปสิลิกันบันดิก็มาไปมันก็ดาไปชิดีอาบลิก็มาเป็นไงแล้วก็อยู่กับปิ๊กแล้วเอามันนั่นมันนั่นทำไมมันก็จะไปตอนที่นั่งดีกีตาร์ยังคงมีปิกแล้วก็เรื่องอะไรเอานั้นมาคีย์บอร์ดแล้วก็เป็นกีตาร์แล้วมันเกี่ยวยังไง แล้วผมก็งงเหมือนกับว่าเรื่องเราแล้วจะมาเกี่ยวกันได้นะว่าตอนแรกมันจะไม่สำคัญไง มันก็ไม่สำคัญไร แล้วก็เรื่องสำคัญทั้งหมดอยู่ต่อจากนี้ไป ว่าเราจะสร้างเรื่องของเรา story ให้มันเป็นแบบไหนครับว่าคุณนั้นเปิดใจแล้วคุณก็เปิดให้ แต่หากคุณบอกว่าไม่แล้วทำไมคุณยังไม่บอกว่าให้เริ่มกับคำว่าใช่ เธอเอาแต่พูดว่าไม่ไม่ไม่แล้วเป็นคำว่าใช่ไม่ได้เหรอ เธอเอาแต่พูดว่าไม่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 นี่คือเธอจะไม่มีรักใช่ไหม แล้วทำไมเราไม่ร่วมสร้างรักกันน่ะ ทำรักกันได้ไหมหรือว่าเธออายุน้อยอยากชวนปั้นมนุษย์หิมะสักร้อย มาปั้นมนุษย์หิมะกันไหมสักร้อยปั้นมนุษย์หิมะสักร้อยองค์ร้อยตนหรือร้อยคนอะไรก็ว่าไปปั้นมนุษย์หิมะเหมือนกับบิสโนแมนที่เคยอยู่ใน Frozen และเราจะพาเธอไปกินบะหมี่และกินเส้น แล้วก็กินเส้นเสร็จแล้วพาไปกินเอ็นเฮ้ยพาไปดูเอ็นเอ็นดู แล้วก็มีหนังคิดดูทำไมต้องเป็นเอ็นเพราะว่าเอ็นที่อร่อยต้องเป็นเอ็นไก่เอ็นเนื้อแล้วก็เอ็นหมู แล้วจะวันไรวันนี้ก็จีบแบบชิวๆแต่ว่าบอกเลยนะครับหัวใจเธอที่ตั้งกำแพงไว้นะฝ่าไปไม่ได้แบบว่ามันไม่หมูอ่ะมันไม่ง่าย จะทำไงรู้สึกว่าโคตรจะยากอะใช้ skill ทั้งหมดแล้วก็ยังไม่ได้ เอาคำว่าได้มาคล้องกับได้มันยังคล้องกัน แต่ทำไมเราเดียวสองคนนั้นยังไม่เกี่ยวกัน และก็สัมพันธ์และเราสองเรื่องของสองเราหัวใจยังไม่เกี่ยวกัน และก็ไม่มาคล้องกัน ได้ก็ได้ใช่เจอก็ได้เป็นไรเจอก็ใบก็ใบก็โดแบเจอก็ได้ไม่ก็ได้ไม่ก็ดูแหละเมื่อกี้ที่พูดไปคือความหมายทั้งหมดของใจอ่ะเธอไม่เข้าใจอ่ะ เธอไม่เข้าใจขอแค่เธอนั้นเพียงแค่เร้าใจถ้าเธอไม่เข้าใจขอแค่เพียงเธอนั้นน่ะเร้าใจก็พอ ถ้าเธอไม่เข้าใจขอแค่เพียงเธอเร้าใจก็พอ แล้วก็เพียงแค่เธอเท่านั้นก็พอ แล้วก็มันเป็นเรื่องเรานั้นที่โคตรดี แล้วก็บรรยากาศวันนี้ก็โคตรดีเลยเหลือเกินที่จะสับแล้วก็บัตรที่จะเกินนำมาเกินที่จะกลับแล้วก็บันอุปสรรคแล้วก็อุปสรรคที่ขวางทางเดิน แล้วก็ผมกำลังที่จะเตรียมตัวจะวิ่ง แต่ว่าเหนื่อยก็เลยต้องนั่งนอนเลยก่อนที่จะเดินเย้